เดี๋ยวยายจะทำการต้มมะเขือเทศอีกนะคะเพื่อนๆโอ้โห ได้เยอะเลย อันนี้มันขึ้นเองนะ ที่เก็บมาเมื่อวาน เดี๋ยวจะทำปั่นเองนั่นแหละเพราะว่าแช่ทั้งอย่างนี้ แช่ทั้งลูกเดี๋ยวก่อน แช่ทั้งลูกไว้ใส่ส้มตำเพื่อนๆ เวลาใส่ส้มตำก็ไปหยิบเอามาจาก ตู้แช่แข็งมาสักสองสามลูกก็มา มาใส่ส้มตำเนาะ นะคะได้สองหม้อเต็มๆเลยเพื่อนๆนี่เมื่อกี้ยายลองเครื่องยายไม่ได้ถ่ายให้ดู ปั่นโอ้ดีจังเลยกากมีนิดเดียวเองเพื่อนๆยายนึกว่าน้ำน้อยกากเยอะอู้น้ำเยอะเลยกากนิดเดียวเองเนี่ยกากมีแค่ติดติดพวกนี้แหละ เนาะ นี่ยายปั่นแอปเปิลลูกแพรแล้วก็ มะเขือเทศปั่นเอาไปให้แฟนยายแล้วทีนี้เดี๋ยวจะปั่นมาชิมเอง เดี๋ยวยายจะให้ดูนะปั่นไปได้รอบหนึ่งเดี๋ยวยายจะปั่นอีกรอบหนึ่งลองเครื่องเนาะในระหว่างที่รออันเนี้ย เดี๋ยวยายให้ดูนะกากนิดเดียวเอง อะไรคะ นี่นะคะกาก ผลไม้โอ้เกือบกิโลละมั้งนี่ นี่ เนอะ ไม่เยอะ นี่ได้น้ำนี่น้ำสดๆเลย ถ้าหวานยายก็จะผสมน้ำ apple cider ของยายไปนะถ้าถ้าผลไม้บางอย่างมันหวานนะเนาะ อันนี้มันก็กินได้นี่ แต่มันจืดแล้วเพื่อนๆมันจะหวานอยู่นี่เดี๋ยวมาชิมกัน นี่เพื่อนๆชิมกัน โพส เดี๋ยววันหลังจะไปเอาพวกผักมาปั่นด้วยนะ เพื่อสุขภาพผักไอ้นั่นอะ ผักเอ่อ ผักเคล หวาน <coughs> ขนาดผลไม้ยังไม่สุกนะ หวานอมเปรี้ยวอ่ะ พอใจที่ซื้อ เห็นมันถูกหรอกถ้ามันไม่ถูกก็ไม่ซื้อหรอกเพื่อนๆขี้เกียจปั่นล้างปั่นล้างน่ะล้างเครื่องอืมแต่ว่ามันก็โอเคอยู่สำหรับผลไม้ยายกินเล่นๆอยู่แล้วแต่ว่าพวกผักผักเคลผักอะไรนะเพื่อสุขภาพเดี๋ยววันหลังเอาบีทรูทมาบีทรูทถ้าบีทรูทอย่างเดียวมันจะหวานมันก็ต้องผสมไปเนาะผสมนู่นผสมนี่ไปถ้าเกิดมันหวานมากยายก็เอาน้ำส้มไซเดอร์ยายใส่รวมไปด้วยอร่อยเห็นไหมคนไม่ชอบกินมะเขือเทศก็ใส่รวมๆไปเขาท่าเขาท่าสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ฝนตกตกมาหากับข้าวกินเอ๊ะใบอันนี้ใหญ่มันเป็นอะไรเนาะเป็นเป็นโรคบ่ฮะโหระพาดูนี่จะมาตัดเอาสาระแหน่ตัดทำไมหมูย่างเลี้ยงแขกวันนั้นเหลือยายจะไปทำน้ำตกเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่นี่นะ <laughs> ใบเหมือนกันมากเลยเพื่อนๆเอ้ยนี่ <laughs> ดูใบเหมือนกันมากเลยเออจะทำน้ำตกแต่ว่าน้ำตกไม่มีไอ้นั่นข้าวคั่วลืมไปไม่ได้คั่วไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่เนาะเอาโหระพาไปกินกับน้ำตกหน่อยเฮ้มันเป็นอะไรนะโหระพายายปีนี้ยังไม่ได้เก็บแช่เลยเด้อนี่ทั้งโหระพาทั้งกะเพราเดี๋ยวจะมาเก็บแช่ไว้มั่งละกินกับน้ำตกมะระนี่เยอะสุดยอดเลยปีหน้ามาปลูกตอนแรกว่าจะปลูกหลายๆต้นหลายๆต้นอะไรกินไม่ทันเลยนี่เอาลูกอ่อนๆไปกินดีกว่านี่อันนี้ทำไมมันเป็นสีขาวล่ะมันกลายพันธุ์มาจากตัวนี้เหรอ <laughs> ดูดิเพื่อนๆเอ้ยเนาะเลื้อยไปถึงไหนถึงไหนนี่ทำไมมันเป็นสีขาวล่ะจะไปจิ้มน้ำพริกเดี๋ยวไปเอามะเขือหน่อยเว้ยเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนอุ้ยมะเขือก็ไม่ใช่ว่าจะแก่แล้วเด้อเก็บไปกินกับน้ำพริกดูดินี่อันนี้ยังอ่อนอยู่เดี๋ยวไปดูต้นอื่นดูดิสวยๆยังอ่อนอยู่แบบนี้นี่อันนี้น่าจะเริ่มแก่แล้ว ยายจะมาตัด นี่ ว้ายพอใจมะเขือพอใจแล้วยายขอเก็บก่อนเด้อ ออกดอกใหม่เพียบเลยเพื่อนๆนี่ตัวนี้ ออกดอกใหม่เพียบเลย ยายว่าจะมาตัดใบมันยังไม่ได้ตัดตัดใบอีกรอบหนึ่ง อุ้ยได้กินทุกต้นเลยเพื่อนๆมะเขือยาย ดีใจจัง ได้กินทุกต้นเลย เก็บเอาลูกเล็กๆไป <laughs> เดี๋ยวกลับมาตัดใบอีกนี่ ใบมันขึ้นเต็มอีกแล้ว ฝนก็ทำท่าจะตกทุกวันตกนิดตกทุกวันแต่ตกหน่อยๆนิดๆ นี่ใบอู้นี่เห็นไหมไม่เห็นเลยนี่ แก่แล้วนี่ นี่ไว้ จิ้มน้ำพริกไปเดี๋ยวไปเอาต้นหอมหน่อยนึง เอ้ยดูดิเพื่อนๆเอ้ย ฟินฟินโอ้ยดูต้นนี้ต้นนี้นี่ เริ่มแก่แล้วจะเก็บไปแช่แข็งก็เสียดายเดี๋ยวจะกิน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 ก็กินไม่ทัน <laughs> เห็นไหมว่าจะทำกับข้าวอย่างอื่นพี่หมื่นบอกว่าช่วยกินหมูย่างเขาหน่อยเด้อเขาอย่างเงี้ย หมูย่างที่เลี้ยงแขกวันนั้นน่ะมันเหลือก็เลยเออ เดี๋ยวไปกินหมูย่างก่อน นี่ดูมันขึ้นมาใหม่นี่อ้อๆเลยนี่ เอ้ย วันนั้นรอแลรอแลเนาะถ้าใครได้ดูถ้า เอฟ ซี จะดูคลิปประจำนะ จะรู้ว่าวันนั้นน่ะโห จะตายแลไม่ตายแลเออ เนาะ นี่มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่มันยังไม่แก่ยังสวยๆอยู่เลย ไปเดี๋ยวไปเอาต้นหอมก่อน โอ้ยนี่ แรดิชก็กินไม่ทันแล้วเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวก็จะแก่ทิ้งแล้วนี่สลัดก็เริ่มมาแล้ว โอ้ยนี่ ดินมันแน่นเพื่อนๆแรดิชไม่ค่อยสวย อู้นี่ หญ้าก็เยอะดินก็แน่น นี่ เอาจะมาเอาต้นหอมเลยจะมาเอาแรดิชเพื่อนๆเอ้ย จะเอาต้นหอม อืมขนาดรดน้ำ ขนาดรดน้ำทุกวันนะ ดินแข็งมากเลย โอ้ยดึงไม่ได้เพื่อนๆดึงไม่ได้ นี่แรดิชนี่ เว้ย ถอนไปเดี๋ยว จะมาถอนหญ้าออกนี่ให้มันโล่งๆหน่อยนี่กะเพรา นี่โหระพานี่แมงลักไว้ <laughs> นี่สลัดไว้อันนี้เอามาโรยๆไว้ได้นี่ เอามาโรยๆไว้ นี่นะคะ ได้มาแล้ว จะล้างน้ำก่อนนี่เหลืออยู่แค่นี้หมู เดี๋ยวยายจะไปอุ่น แล้วก็ทำน้ำตก ไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะข้าวคั่วหมด มา ง่ายๆสไตล์ยายตะ ใส่รสดีไปนิดนึง แค่นี้หมูหมูไม่เยอะ เดี๋ยวค่อยกินกับแจ่วบองกินกับมะเขือ นี่อุ่นนิดนึงก็พอแล้วเอามาปรุง ยายว่ายายเอาวันนั้นว่าเอา ข้าวคั่วมาจากเมืองไทยนะแต่ขี้เกียจลงไปหาดูในห้องใต้ดินเอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องใส่ เอาง่ายๆสไตล์เรานะคะบีบมะนาวลงไป ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่น วันหลังว่างๆจะคั่วข้าวคั่วหน่อยข้าวคั่วก็เอาไว้นานไม่ได้เนาะ เอาไว้นานมันก็ไม่อร่อยต้องใส่ใหม่ๆข้าวคั่วอืมอร่อยแล้ว อย่าเอาน้ำกระเทียมดองใส่ไปนิดนึงนะเมื่อกี้ อยากกินกระเทียมดองก็เลยเอาน้ำกระเทียมดองใส่นี่ ผักที่เราเตรียมไว้ หอมหอมแดง แล้วก็สาระแหน่แล้วก็ต้นหอม เสร็จ อร่อย แค่นี้แหละ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆผักยายตั้งใจจะกินกับไอ้นั่นแหละถึงทำมาเยอะ ผักกับ แจ่วบองเนาะไปกินกัน ง่ายๆสไตล์เยตะเนาะ ผักก็มีเยอะแยะไปหมดนี่เอากระเทียมดองออกมานิดนึงอยากกิน